สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม 7 Days to Die นะครับ ซึ่งเป็นเกม ใน PC นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่า อ้าว ผมไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดใครติดตามผมนะ ผมเล่นแต่เกมมือถือเป็นส่วนใหญ่เนาะ ผมไม่ได้ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่แต่อย่างใดนะกำลังเก็บตังค์อยู่ <laughs> ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ แต่ที่ผมสามารถเล่นเกม PC ในมือถือได้นะครับ นี่ สาธิตให้ดู อันนี้คือ มือถือนะ อันนี้ผมปัดหน้าจอลงมา ผมกำลังอัดหน้าจอกับ แอปควบคุม จอยสติ๊กอีกอันนึงนะครับ เราสามารถเล่นเกม PC ในมือถือเราได้นะครับ โดยใช้ระบบ Cloud Gaming นะครับ Cloud Gaming เนี่ยก็มีหลายเจ้าให้ เลือกใช้บริการนะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ออกตัวไปก่อนเลยนะก็คือNVIDIA GeForce Now นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าอื่นผมไม่เคยลองนะ ผมแค่เคยลอง NVIDIA GeForce Now มาก่อน แล้วก็ช่วง แรกๆเลยอะตั้งแต่ที่มีระบบ Cloud Gaming เพิ่งประกาศมาเนาะเป็นช่วงเบต้า จนผมรอให้มันเสถียรมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ จนปัจจุบันผมก็ไปหาข้อมูล นะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ในการใช้งานเนี่ยเป็นการสมัคร สมาชิกรายเดือนนะครับวันนี้เป็นปฐมบท ฤกษ์ยามงามดี <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นเกม 7 Days to Die กันนะครับ เอาชีวิตรอด ในคืนแรกว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับ ในการเล่นของผมเนี่ย ผมเล่นผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือที่ใช้น่าจะเป็นMi 9T Pro นะครับ เป็นของ Xiaomi เนาะ แล้วในการควบคุมตัวเกมเนี่ย ควบคุมผ่านตัว Joy Controller นะครับ ซึ่งเป็น ของ Flydigi นะครับ Flydigi Vader 3 Pro นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าจอยผมเป็นแบบไหนเนาะ ก็ใช้ผ่านแอปของเขานะฮะ ก็คือ Flydigi Center นะครับ ก็ Connect เข้ามาสามารถใช้งานได้ นะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะ ประสบการณ์ใหม่ในการเล่น นั่นก็คือระบบ Cloud Gaming นะ ผมทำการสร้าง map ไว้แล้วนะ ผม generate map ในของ7 Days to Die ไว้นะ การ generate คือระบบมันมีการ generate map ด้วย จะคือ มันจะได้ไม่ซ้ำจำเจกับ การเล่น map ที่มันมีข้างต้นให้นะครับ ประมาณ 3-4 map มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ป่ะ เริ่ม start กันเลย มาแล้วนะครับในสุดก็เข้าเกมมาแล้วนะ อันนี้ผม control ผ่าน joy controller นะของ Flywigi Vader 3 Pro นะครับ นี่เลย ส่วนกราฟิกที่เราสามารถปรับได้นะ เดี๋ยวผมขอไปดูนะ มาที่ Option แล้วก็วิดีโอนะครับ Quality นะ อันนี้ผมจะปรับเป็นในส่วนของปรับสุดหมดนะ แต่ที่ผมปิดนะครับก็คือในส่วนของ Motion Blur นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวขอ ตั้งค่าเป็น Ultra นะ แล้วก็มาปิดในส่วนของ Motion Blur เป็น Off ไป เวลามันมี Motion Blur แบบมันทำให้แบบปวดตาอย่างไงไม่รู้ผมก็เลยต้องปิด ในการเล่นเนาะ แต่ที่เหลืออันอื่นปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ เพราะนี่คือ RTX 2080 <laughs> ประมาณนั้น ย้อนกลับไป นะครับ มาเลย ผมนี่อยากเล่นเกม PC มานานแล้ว คือ 7 Days to Die เนี่ย ผมเล่นตั้งแต่โหเวอร์ชัน alpha แรก ๆ เลยอะ่ะ แล้วก็ไม่ได้เล่นไปเพราะว่าคอมผมพังเนาะ ก็เลยหันมาเล่นเกม มือถือ อันนี้คืออะไร เหมือนหัวกะโหลกเดียวน่าจะหมายถึงความยากมั้ง ก่อนจะเข้าไป <laughs> คุณต้องหาอาวุธก่อนนี่หว่า จำได้ว่ามันต่อยไอ้หญ้านี้ได้นะ อันนี้ผมเหมือนแบบผู้เล่นใหม่เลยอะ่ะ ใครมีคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้อะไร เก็บหิน มีแต่หญ้าวะ แล้วเราจะ นี่ไงหิน กด Y นะ ไม้ อันนี้ใช่ไหม โอเค น่าจะคราฟได้แล้วแหละ ในการเลื่อนแบบมันก็ต้อง ใช้อาศัยความชินเนาะ ทุกทีเราแบบจับเมาส์จับคีย์บอร์ด อันนี้มาเล่นผ่าน เขาเรียกว่า จอย <laughs> อันนี้ก็ กด โอเค Quick Slot เราได้ในส่วนของ อะไรนะ ไม้กระบองมาแล้ว <laughs> ผมก็จะเล่นกระตุกตะกักนิดนึงนะ มา แม่งบ้านแม่งผุผุพังพัง มึงอย่ามา jump scare กูนะเว้ย เกมนี้ชอบ jump scare เรา มาละมาละผมได้ยินเสียง มาละ ไอ้หนุ่มออกมา แม่ เดินเดินดีๆ ทางออกมันอยู่ทางนี้ ตบให้สักทีดีไหม ตบไปหนึ่งรอบ ตบไปสองรอบล้มไปดิ ตบไปดิ ผมปรับให้ซอมบี้ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่เพราะว่าผมเล่นผ่านจอยผมไม่ถนัดนะ <laughs> มันไม่เหมือนการเล่นใน PC อ่ะมันเล่นยุ่งยากนิดนึงนะ แล้วเราเล่นคนเดียวด้วยไม่มีเพื่อนช่วยนะ ตายไปแล้ว ฟาร์มของดิรออะไรครับ โต๊ะอะไรวะ อันนี้อะไร เก็บเก้าอี้ เก็บมาเพื่อ เก็บมาทำไมวะเก้าอี้เนี่ย <laughs> โอ้ใช้เมาส์ดีกว่า อันนี้เราเอามาย่อยได้นะ จะได้เป็นเศษเหล็กใช่ไหม โอเคดี เจออะไรค้นหมดนะ เจอเหล็กเอาไว้คราฟของอาวุธ คราฟอะไรอย่างนี้อันนี้คืออะไรอะ เก็บไม่ได้ด้วย อันนี้ ก็ไปไม่ได้ อะไรวะมีแค่นี้เองเหรอ อันนี้ล็อก แม่งเอ้ยจะไปทางไหนเนี่ย นี่ไงประตูทางนี้ อ้าวเปิดได้เว้ย เฮ้ย แม่งชอบทำซอมบี้แอบอยู่ตามซอกตามมุม ทำให้กูตกใจทุกทีเลย อยู่ไหนมันอยู่ไหน อ๋อมันอยู่นู่น มันอยู่กันสองตัวตรงนี้เหรอ ผัวเมียกันใช่ไหมเนี่ยผัวเมียกันใช่ไหม ปาดไปดิ ลบลบเฮ้ยถอยถอยถอย แล้วแม่งเล่นกู หน้าหงายไปดิ โอ้โหย out of stamina มาทีละตัวนะ มาขอตบ ตบหน้าหงายไปดิ เหลือไอ้นี่เหลือคุณผู้ชายคุณผู้ชายก็ตามเข้าไป ค้นศพไม่ได้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมนี้มันพัฒนามาถึงไหนแล้วนะ <laughs> เราก็มาเล่นแบบเหมือนอนุบาลเล่นเกมอะ ค้นไม่ได้ โอเค เปิดประตู เรานั่งยองได้ไหม ถ้าจำไม่ผิด ไอเนี่ยมันทำให้เกิดเสียง ใครนอนอยู่ แม่งมีผู้หญิงนอนอยู่ใช่ไหม ทุบก่อน ล็อก โอเค เจอหนึ่งตัวนะ น่าจะนอนอยู่ เราจะเข้าไปแบบหือมึงลุกขึ้นมาอีก ห่าเอ้ย มาให้มันออกมา รับศึกทางเดียวครับ แล้วมันไปทุบอะไรวะ กูมาทุบกูนี่ หน้าสั่นไปดิโอ้สองทีตาย ก่อนหน้านี้ผมลองไปเล่นแล้วลองสร้างเล่นดูอะถ้าเกิดเราไม่ปรับแบบ ธรรมดาของมันนะ โหซอมบี้ก็จะตาย เล่นโคตรยาก เจอเหล็ก ค้นอะไรได้อะ นี่ไง เจออะไรวะเนี่ยไม่รู้เก็บมาก่อน <laughs> กุญแจ เอ้าเก็บกุญแจแล้วเปิดล็อกหมดเลย เอาเยี่ยมไปดิ เอ้านี่ยังล็อกอยู่อ่ะทำไมมันไม่ปลดล็อกให้เราวะ เอาเป็นว่า แทน เปิดโอ้โหเสียง มา ทุบหัวเขาให้ ต้องแบบ ใช้แบบเขาเรียกว่าตีแรงนะ มา หงายท้องไปดิ แม่งมีคราบเลือดด้วย <laughs> เอ้าอันนี้ก็เปิดไม่ได้ มันล็อกโดยใช้โอ้โหแม่ง ไอ้ห่า โอ้โห คุณผู้หญิง แม่บ้านใช่ไหมเนี่ย ไม่คงไม่ใช่แม่บ้านแล้วล่ะ นี่มันคือคุณพยาบาล คุณพยาบาล อู้ out of stamina แม่บ้าน ไม่ใช่แม่บ้านดิ น้องพยาบาล ตอนนี้เรามีอะไรบ้างแล้วเนี่ย <coughs> ข้างบน นี้กระเป๋า อะไรอะ pick lock เหรอใช่ไหม ได้แล้ว pick lock แล้วขึ้นยังไงอะ อ๋อขึ้นได้เลย เปิด แต่แดน เฮ้ยโอ้โห แม่เจ้าเว้ยแม่งมาสองตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๋จ๋า โอ้โหไปแล้วกูไปแล้วพี่บึ้มมา ให้มันเดินมา โอ้กี่ตัววะเนี่ย1 2 3ตอนเนี้ย <laughs> ปล่อยให้แม่งทุบกันไป ปล่อยให้แม่งทุบกันไป เดี๋ยวกูคราฟของรอนะ มีอะไรคราฟได้ไหมเนี่ย อย่างเช่นหอกคราฟได้ไหม ใช้ไม้เอาขาดไม้ครับผมไปหาไม้ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มา ของจริงมันต่อจากนี้ มันอยู่ไหน มันกลับไปนอนกันแล้วหรือเปล่า ไอ้พวกนี้แม่งชอบซุ่มสายซุ่มไอ้พวกนี้ เงียบกิ๊บเลยเฮ้ยอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน วิ่งก่อนละ อยู่ไหนวะ เสียงอะไรตุบตับตุบตับ บนหัวเราเหรอ ไหนวะ โอ้แม่งมาแล้ว มาแล้วเหรอ จิ้มเข้าไปดิ จิ้มเข้าไปดิ โอ้ย stamina หมด มา ขาสั่นไปดิ ไป หมดแล้วใช่ไหม เมื่อกี้มันมีไอ้ biker อยู่นี่หว่า เสียวเว้ย อยู่ไหน biker อย่าบอกมัน respawn หายไปแล้ว เอ๊ะไปไหนวะ เอ้ยมันหายไปแล้วเว้ย เอ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ไอ้ biker มันอยู่นี่ โอ้ยมันตบกูแล้ว มันตบกูแล้ว โอ้มีคนอยู่ข้างหลังนี่มา โอ้ยวิ่งไม่ได้ขาเจ็บ เรียบร้อย แม่งไอ้หานี่นี่เอาล่วงมา <laughs> มึงกระโดดอย่างนี้เลยเหรอ มา จะเล่นให้ จะเล่นให้ จิ้มเข้าหัวไปดิ จิ้มเข้าหัวไปดิ แม่งปั๊มยาก่อนนะ มาเหลือพี่ biker เหลือหนุ่ม biker ครับ เดินมาไอ้หนุ่ม biker จิ้มเข้าหัวไปดิ <laughs> หงายท้องไปดิ จิ้มอีกทีนึง เดินมาเดินมา จิ้มอีกทีนึงโอ้โหแม่งโคตรถึกโคตรถึก มา จิ้มไปดิโอ้โห จิ้มไปดิต้องเล็งหัวใช่ไหม เฮ้ยมึงซอยเท้ามึงอย่าซอยเท้าดิ มึงอย่าวิ่งเหยาะๆมาดิเฮ้ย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  มึงเดินมาเฉยๆมึงเดินมาเฉยๆโอ้โหพันกว่าเลยเหรอ ค่าไอ้นี่ได้แม่งได้พันกว่าค่าไอ้ monster ปกตินี่จะได้600นะ อันนี้ผมปรับคูณมานะครับ ปกติ monster ธรรมดามันจะได้400มั้งอันนี้ผมปรับเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง ตายหมดใช่ไหม หมดนะ นี่แค่หลังเดียววะเนี่ย นี่ยังไม่ถึงรวมไอ้วันแดงเดือดนะ <laughs> วันที่ครบวันที่7มั้งมันจะมี ไอ้ซอมบี้เกิดมารอบๆตัวเราอะ มันจะมาเซ็ตหย่อเรา ไม่มีของที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้เลยวะ ขอมีดได้ไหมแบบ damage รุนแรงอะไรอย่างเงี้ย กระดูกเฮ้ยกระดูกเอามาทำมีดได้นะผมจำไม่ผิดนะ เจอเกาะว่ะ เอาเก็บมาสิครับ เกาะ ใช้งานเลย เจอกระสุน เจอน้ำ นี่อะไร เจอยา ผมติดเชื้ออะไรอยู่นี่หว่าใช่ไหมเนี่ย ต้องกินยาครับ วิตามิน กินแล้วมันช่วยอะไรวะ กินสิ ไม่ได้ช่วยเรื่องการติดเชื้อเลย ผมต้องไปหายาอื่นมาใช่ไหมเนี่ย แล้วผมจะไปหาตรงไหนวะไอยารักษา ไอติดเชื้อเนี่ย ถ้า 100% ถ้าจำไม่ผิดมันจะตายนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรระวังเตียงได้นะตายก็ตายไป <laughs> มันมีภารกิจนี่หว่าผมก็ลืม อ่ะเรามาไล่ทำภารกิจกันดีกว่าครับ เขาให้สร้างในส่วนของ ชุดนอน ไม่ได้ชุดนอนนี่เขาเรียกว่าถุงนอน อ้าวถุงนอนเสร็จแล้ว แล้วเขาให้วางถุงนอนใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลยที่นอนเรา หันกด B นะ อ๋อหรือกดปุ่ม โจมตีก็ได้ อ้าววางเสร็จเรียบร้อย small stone เก็บไฟเบอร์มาแล้ว เก็บไม้มาแล้วเหลือ small stone แล้วเสียงใครมันมาวะ แม่งเอ้ย ไอ้ซอมบี้ ให้กูอยู่สบายได้ไหม อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ยิ่งบังคับยุ่งยากอยู่ <laughs> ตัวเกมแม่งยิ่งบังคับยุ่งยากอยู่ มากี่ตัววะน่ะ ย่องไป ย่องไป อ๋อตัวธรรมดา นึกว่า biker พ่อหนุ่มไอ้หนุ่มออฟฟิศนี่ว่ะ จิ้มหลังไปโอ้โหแขนขาด ตายยังเขียด ปิดประตูดิลืมไป ประตูเราปิดเปิดได้นี่ว่ะ <laughs> เราจะยึดตรงนี้ชั่วคราวเอ้ยเราต้องไปทำภารกิจผมลืมเลย ไป เปิดประตู ปิดประตู เก็บหินเก็บหิน เก็บ2ก้อนนะ อะไรวะ มาอีกแล้ว จิ้มเข้าหัวไปดิหูหงายท้อง3 ทีรู้เรื่อง เขาให้ทำการ craft stone axe ผม craft ไปแล้วอะ quest มาช้าไป โอเค อ่ะ craft ไปแล้ว craft อะไรวะเกี่ยวกับชุดใช่ไหม นี่ไงเขามีบอกอยู่นะ กางเกง เอาครับ ตาม quest แล้วกันนะ ต่อไปให้ครับอะไรอีก ใส่ชุดใช่ไหม กด Y อ่ะใส่ ครับ wooden ครับก็กู craft ไปแล้วว่ามันน่าจะ <laughs> ทำไมให้ผม craft ใหม่ทำไม เอา craft ให้ก็ได้ เก็บไม้10อัน เก็บไฟเบอร์เราเก็บไปแล้วครับ อ๋อเขามี mark อยู่โอเค ช่วยเราเล่นง่ายขึ้นเยอะก่อนหน้านี้มันไม่เคยมี mark ด้วยว่ะ ผมไม่ได้เล่นนานมากนะท่านผู้ชม เสียงอะไร เหมือนเสียงมีใครกระซิบตรงข้างหู โอเค เก็บหินเหรอ แล้วให้มาตรงนี้ ทำอะไร แม่งเอ้ย มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ไอ้หนุ่มนี่มันมาไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองมันมาอีกแล้ว โอ้ยกดผิด จิ้มเข้าไปดิ จิ้มเข้าไปดิหัวแตกไปดิ จิ้มอีกทีเรียบร้อยครับไปหวัน เสียงเดินอีกแล้ว โอ้โหแม่ง มันจะเดินอะไรมานักหนาเนี่ย เดินมาเยอะเกิน จิ้มเข้าไปดิ คราฟธนูใช่ไหม เขาบอกให้คราฟธนูครับกับลูกธนูนะครับ โอเค Start the bed <coughs> ขอให้ทำการสร้างฐานแล้ว ครับ a building block โอเค ขอให้เราครับ a building block แป๊บหนึ่งแล้วผมจะครับ ครับตามที่มันบอกก่อนแล้วกันแล้วเราค่อย คือทำภารกิจให้มันเสร็จก่อนนะ ครับอันหนึ่ง วาง ขอให้วาง building block วางตรงไหนดี วางไปสักจุดหนึ่งแล้วกัน <laughs> วางไปเถอะ upgrade frame ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันน่าจะใช้ขวานนะแล้วกดคลิกขวา นี่ไง เอ้านี่ไง เรายังมีความรู้อยู่ Building the campfire จัดไป เดี๋ยว campfire เดี๋ยวผมจะทำไว้ตรง นี้มันมีแสงสว่างแล้วเดี๋ยวผมทำด้านบนแล้วกัน บนจุดไอ้ตรงที่เราวางที่นอนไว้ ตรงไหนดีวะ ไฟแม่งจะลามไหมเนี่ย <laughs> อ๋อ ตรงนี้มีแสงสว่างตรงนี้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็นราวเหล็ก น่าจะไม่ไหม้ มาคราฟกัน แคมป์ไฟ แล้วก็วางใช่ไหม โอเค อ๋อ good job swipe โอเค เราผ่าน quest พื้นฐานแล้วนะ ตอนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการพาไปหา trader นะ รู้สึกจะไกลอยู่ที่ประมาณ 500 เมตร จริงๆ เราควรที่จะไปสร้างบ้านใกล้ trader เนี่ย เพราะว่า trader มันจะมีให้เราไปแลกของซื้อของหรือไม่กระทั่ง เขาเรียกทำงานหรือทำภารกิจนะครับ อันนี้เป็นชั่วคราวก่อนแล้วกัน ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ผมก็จะพยายามหาเกม PC อื่นมาลองเล่นดูนะ อย่างแรกก็คือประเดิมไปด้วย 7 Days to Die แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะ หรือใครมีคำแนะนำเกี่ยวกับเกม 7 Days to Die ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ